ธุรกิจเขามีปัญหาหลายหลาย
อืม
เนื่องจากว่าเขากู้เงินธนาคารใดก็มีแต่ซาซา
อืม
เขาเลยต้องยืมเงินข้างนอกมาใช้หลาย
อืม
เขาเลยจ่ายดอกร้อยละห้าร้อยละสามแต่ละเจ้าละเจ้านะ ร้อยละสามพันสี่พันห้าพันแต่ละเจ้านะจนปวดหัว ที่เรียนหลายหลายไม่มีทางออกเลยจะไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
อืม
พอดีมีโครงการบวชอุบาสิกาแก้ว คุณแม่ก็เลยบอกว่า ไปบวชลดกรรมลดเวร
อืม
ลด ลดเจ้ากรรมนายเวรที่เขามา
อืม
ดึงให้ตกต่ำอหย่างนี้สินะคะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปบวช
อืม
และแม่บอกว่าเออแม่จะอยู่บ้านให้ตั้งใจนะ
อืม
ตั้งใจปฏิบัตินะเพื่อได้กุศลจริงๆกุศลมันเกิดจริงๆอยู่แล้วล่ะถ้าหนูปฏิบัติจริงๆตั้งแต่ไปวันแรกนี่ฉันไม่เคยว่าจะไม่ขึ้นทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ทันไม่มีเลย
อืม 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 อืม
ตั้งใจทำทุกอย่างที่คุณครูอาจารย์แนะนำ
อืม
ถ้าฝึกนั่งสมาธิอะไรนี่ถ้าปัดปัดอะไรก็ไม่ขี้เกียจเพราะตั้งใจจะไปอุทิศชีวิตช่วงหนึ่งเจ็ดวันของเจ็ดวันในช่วงหนึ่งของชีวิตจะตั้งใจทำให้เต็มที่
อืม ครับ ครับ
อืม เวลาฝึกนั่งทีแรกถามว่าเมื่อยไหมเจ็ดวันแรกนี่ฉันเมื่อยมากเพราะว่าฉันไม่เคยชิน
มันธรรมดาทรมาน
เมื่อยแต่ฉันก็ทนได้เพราะว่าฉันใจมันมาก่อน
อืม
ตั้งใจว่าฉันจะต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
ออกจากบ้านไปเพราะคุณยายเสียสละให้ฉันไปก็ยุ่งพอตายแล้วยายอยู่หน้าบ้านให้
ครับ
ถึงเมื่อยก็จะจะต้องทนถึงยังไงก็ ถ้ามันจะนั่งไม่ได้ก็ให้มันตายซะ ยังตั้งใจขนาดนั้นเชียวนะตอนฉันไปฝึกนั่งสมาธินั่นฉันถึงทำได้
อืม แล้วกลับมายังไงนะครับ
ถามว่าฉันเห็นแสงอย่างที่เขาบอกนี้ใช่ไหมถามไหม เห็น แต่ฉันไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรแบบที่
แต่มัน แต่มันมัวสลัวสลัว ก็เรียกว่าขั้นพื้นฐาน
เห็น เห็นเป็นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นที่เห็นแสงในกาย
ขั้นพื้นฐาน
ได้ตอนที่ไปนั่งอยู่ในวัดธรรมกายจริงๆสงสัยครูบาอาจารย์ช่วย
อืม แล้วยังไงต่อ
แต
อืม่
สิ่งที่อธิษฐานนั้น เห็นแสงแล้วหมายถึงว่าเราถึงขั้นหนึ่งที่สื่อถึงครูบาอาจารย์ได้นะก็เลยขอไปนิดนึง
อืม
เพราะว่าให้อนุมัติสักธนาคารเถอะออกไปนี้นะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะทำแล้วนะคะถ้าออกถ้าออกจากบวชครั้งนี้เนี่ยธนาคารใดธนาคารหนึ่งไม่อนุมัติฉันไม่มีอะไรจะทำอีกแล้ว
อืม
มันหมดหนทาง แต่ก็แต่ก็มีระดับหนึ่งคือว่าคือจิตใจที่ดีขึ้นนะ ออกมาวันจันทร์ วันอังคารห้าห้าโมงเช้ากสิกรไทยโทรมา
อืม
อนุมัติแล้วนะเงินคุณนะ
อืม
ต่อมาสองอาทิตย์ออมสินโทรมาอนุมัติแล้วนะเงินคุณน่ะใช่สองธนาคาร
แล้วที่ได้ที่ดีที่สุดก็คือ
ชีวิต
จิตใจตัวเองสงบขึ้น ก็คือมันมีเวลาที่ว่าปล่อยความคิดที่ ที่เครียดตัวนี้มันผ่อนคลายออกไปก็เห็นช่องทางขึ้น
ฝึก สงบจิตไม่ให้มันฟุ้งซ่านฝึกให้มันอยู่นิ่งกับที่ได้ มันทำให้ ก่อนจะพูดอะไรก่อนจะทำอะไรนี่หลายครั้ง ปกตินี่ใครแรงมาฉันจะแรงกลับอย่างเดียว ต่อไปนี้พอฉันเห็นใครแรงมา ฉันจะดูเขาว่า เออ เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณทำไมไม่พูดคำนี้ล่ะ ทำไมคุณคุณน่าจะพูดคำนี้นะแทนที่จะใช้คำนั้น ฉันจะเป็นคนบอกเขา โดยเฉพาะกับสามีข้าพเจ้านี่แหละ ทำไมคุณใช้คำนี้ทำไมคุณไม่ใช้คำนี้ล่ะ จะพูดกับเขาอย่างนี้เสมอ เขาก็รู้สึกว่าฉันเปลี่ยนไป แล้วจะฉันไปบวชกลับมา เออ
แล้ว
ต่อมาก็เลยให้ลูกชายไปบวชเณร ที่นั่นเหมือนกัน อย่างลูกชายเนี่ยไม่ได้อะไรมากหรอกเพราะว่า
นี่วัยรุ่น
ถูกบังกึ่งบังคับด้วยไงเพราะก็ไม่เห็นว่า เขาไม่มีสาระอะไรกลางคืนก็เล่นเกมกลางวันก็นอนกว่าจะตื่นมาก็ประมาณราวๆนี้แหละบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
มันเป็นเด็กวัยรุ่น วัยรุ่นก็ธรรมดา
โอ้
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้อย่างที่แม่ได้มาแต่เขารู้ว่ามีบาปจริงมีบุญจริง
ต้องเข้าใจ อืม
อืมสัมผัสได้มั้ย
มีเขารู้เขาเชื่อ ว่ามีการทำบาปแล้วก็ได้บาปการทำบุญได้บุญคือกรรมตอบสนองคนแน่กรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม นั่นเขารู้มาเท่านั้น
ก็ดี
ฉันก็พอใจแล้ว
<laughs> ดีกว่าไม่ได้อะไร
เนี่ย
เออจะให้หวังว่าเขาเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนความคิดอะไรมากมายอย่างที่แม่ได้มานั่นมันไม่ใช่หรอก
มันไม่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนได้รวดเร็วหรอกคืออย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะ เราขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม
เชิญ
อืม
อ่า เปลี่ยน แนวความคิดว่าเราใช้สติการนั่งสมาธิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องว่าต้องนั่งอย่างนั้นเราเปลี่ยนมาว่าใช้สมาธิในการที่ว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำงานพิจารณาสิ่งที่เราทำผ่านไปแล้วช่วงที่ปกติเราก็ต้องใช้สมาธิอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
พิจารณาว่าสิ่งที่เราทำที่เนี่ยมันดีไม่ดีมีทางไหนที่ทำให้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช
เส่ร็จแล้ว ตกมาตอนคืน เราก็พิจารณาว่า วันนี้เราทำอะไรพลาดไปมั่ง เราพูดอะไรพลาดไปมั่งควรที่จะทำยังไง ทำไมมันถึงพลาดแล้วแก้ไขยังไง
ใช่
นี่เป็นการสมาธิเป็นสมาธิที่ ใช้กับชีวิตประจำวันแล้วใช้แล้วได้ผล
อืม
แล้วใช้ฝึกบ่อยๆใช้บ่อยๆ คือใครพูดอะไรมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วมีช่องทางไปเร็วมาก สติ จะเร็วขึ้น แล้วจิตจะสงบขึ้น จะโต้ตอบคนน้อยลง
ใช่
คือมันสามารถที่จะรู้ว่าที่มาที่ไปของคนนั้นเป็นยังไง
ฉันเชื่อแล้วว่าคุณไปสมาธิมาจริง
ทำไม
ๆอ่ะก็ฉันเชื่อแล้วว่าคุณไปสมาธิมาจริงๆก็ฉันบอกอย่างนี้ล่ะ เออ
เอ้า พูดแค่นี้เอง
อืมต้องตีความทีนี้
เพราะอะไร หนึ่งเหตุที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันจะพัฒนาตัวเรา ความรู้เราจิตใจเราสังเกตคนที่ว่ามันเกิดขึ้นแต่ละคนที่มากับเราเนี่ยพบกับเราเนี่ย อาการมาอย่างไงสาเหตุมันมาอย่างไงทำไมเขาพูดอย่างนี้เป็นอย่างนี้พื้นฐานมาอย่างไงไปยังไงเสร็จแล้วมันแยกออกแล้วเราจะสังเกต แล้วงานที่วิ่งมาชนเราเนี่ยปัญหาที่วิ่งมาชนเรา เราจะสามารถที่จะแก้ทางออกได้ คือเราอยู่ในปัญหาเราถอยออกมาปัญหา คือปัญหาบางสิ่งมันแก้ไม่ได้วางไว้ก่อน ไอ้ตรงไหนที่แก้ได้ค่อยแก้ตรงนั้นไปก่อน เสร็จแล้วไอ้ที่แก้ไม่ได้พอมันมีทางออกมาเราก็แก้ได้ ค่อยๆ
มีความสุขบนปัญหาก็ได้ ใช้ชีวิตมีความสุขบนปัญหาเยอะๆก็
คือใช่ แต่อย่าไปมีความทุกข์อย่าไปมีความทุกข์ความสุขบนปัญหา
ครับ
เฉยๆนี่ไม่ต้องอมยิ้มไม่ต้องหัวเราะมัน
ซึ่ง
มันไปกระทบเพื่อนเพื่อนอย่าหัวเราะอย่าอมยิ้ม มันไปกระทบเพื่อนขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
อืม โอ้ถ้าบรรลุธรรมกับเขาเนี่ยแย่เลยเสียเปรียบเลย
คือมันแบบพูดง่ายๆว่ามันเนี่ย ถ้าพูดเรื่องเรื่องแบบที่เป็นหลักการหรืออะไรเนี่ยมันจะเปลี่ยนเลย
ห่อน
เปลี่ยนโดยอัตโนมัติ ตอนอยู่กับเพื่อนแบบว่ากินเหล้าคุยมันเป็นคนละคนมันไม่ใช่องอาจคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
อืม ห่อนห่อน
นี่มันจะเปลี่ยนโดยที่ว่า เราอยู่ได้ทุกที่ ถ้าเราเดินทางสายกลางจริงๆอย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอก ไม่ตึงไม่หย่อน เขากินกินได้แต่ให้รู้ว่าคุณกินไปเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่ากินเหล้าเนี่ยถามว่ากินได้ไม่กินได้ แต่ไม่ให้เรามันกิน แล้วเราต้องรู้ว่าเรากินไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไร
อืม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าเป็นสิ่งสมมุติ ตั้งแต่สังขารทุกอย่างแต่ ไอ้สิ่งสมมุติมันก็คือเรื่องจริง เรื่องจริงก็คือสิ่งสมมุติ มันไม่มีอะไรแน่นอนคุณจะยึดหลักอะไร ไม่ได้ เพราะมันไม่มีอะไรที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลง
ที่แน่ๆก็คือความตายนั่นแหละที่เราจะต้อง
ความตายอ่ะมันก็แค่จุดเริ่มต้น ตายแค่จุดเริ่มต้น
อืม
เพราะอะไรว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ได้เริ่มต้นนะจุดเรามันจากไปจากนั้นมันก็สู่จุดเริ่มต้นอีกนะจุดนึง ไม่ใช่จุดจบ จุดเริ่มต้น
มันคือสิ่งที่แน่นอน
สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน
สิ่งที่แน่นอนคือทุกคนต้องตาย
แน่นอนไม่ มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนหรอก มีมาก็ต้องมีไปมันของคู่กันสองด้านอยู่แล้ว มีขาวก็มีดำ ไม่มีใครที่ว่าบอกขาวชั่วหรอกนี่ขาวมีดำหมดจะดำน้อยดำมาก
มันเป็นสีเทานะคะ
เอ้า
อุ้ย
คือผมไม่เป็นทั้ง
สีเหลืองกับสีแดงมาด้วยกันนะวันนี้นะทำไมคุณไม่มองมุมนี้ด้วยล่ะ
เนี่ยเนี่ยแล้ว เอ้า
โอ้
นี่เขามีเหลืองนะเนี่ยเห็นว่าเนี่ย
เกี่ยวไหมเนี่ย
อืม
ดูนี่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 เนี่ย เขามีเหลืองเนี่ย
อันนี้ชมพูอีกสิ
ผมก็มีแดงเหมือนกันเนี่ย
โอ้เป็นการเมืองเลยวันนี้
แต่อันนี้มันแดง
อืม
โอ้
จืด
น่านน่านเอาไป
นี่แดงจืด
แต่บังเอิญว่าวันอังคารสีชมพูค่ะ
ใ
ไหลไหลไป
อ
น
ได้เรื่อยเปื่อย
ืมไม่วันอังคารสีชมพูก็
ตายไป
ไม่
เลยใส่สีชมพู
คือที่ผมที่ผมไปปฏิบัติเนี่ย ที่นี่เขาสอนให้กลับที่บ้าน และสอนให้เรียนรู้ด้วยตนเอง ค้นพบ สัจธรรมต่างๆด้วยตนเอง และก็ ที่สำคัญที่สุด มันไม่มีอะไรดีที่สุดเท่าจิตเรา
อืมคุณไปนานไหม
ผมถามว่าผมไปนานไหม ผมอยู่ที่นั่นก็หลายปีแล้ว แต่ผมเป็นประเภทแบบ ไปเรื่อยๆทีแรกเลยเนี่ยนะ ธรรมกายผมก็ศึกษา นั่งสมาธิกับไอ้ทางของทาง สายอาจารย์มั่นผมก็ศึกษาผมว่า คือที่นี่ว่าผมนั่งสมาธิจนแสงพุ่งออกหัวเรียบร้อยเป็นสายอะไร คือตอนนั้นตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มัธยม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ ด้านพวกนี้ผมศึกษามา
อืม
เพราะผมอยู่กับป่าอยู่กับเขา อยู่กับแหล่งพวกนี้มาตลอดก็เลยศึกษา
คุณรู้ไหมถ้าเป็นคนอื่นฟังคุณเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเลยนะ
คือ
แต่ฉันฟังคุณฉันเข้าใจอยู่
เข้าใจว่า
เพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่ไม่ฉันไม่ได้หมายถึงเพื่อนเพื่อนเราหมายถึงหลายๆคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คืออย่างนี้การการพูดของผมเนี่ย
เปรียบเทียบมัน
<laughs>
นะ การพูดของผม